เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะคะท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยถูกหลอกหรือว่าถูกหลอกแล้วแต่ไม่เชื่อท่านอาจจะรู้สึกว่าผู้เสียหายที่เชื่อไปเนี่ยเชื่อไปได้ยังไง แต่คนที่เขาโดนหลอกเขาพูดเหมือนกันหมดเลยนะคะมันน่าเชื่อถือมากข้อมูลเป๊ะมากข้อมูลส่วนตัวเราธุรกิจเราทุกอย่างมันเป๊ะหมด วันนี้เฉลยแล้วนะคะตำรวจเขาไปไล่ดูปรากฏว่าเจ้าหน้าที่รัฐค่ะเป็นคนขายข้อมูลให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืม
คอลเซ็นเตอร์มันถึงได้รู้หมดเลยไงคะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเราเพราะเจ้าหน้าที่รัฐที่เอาข้อมูลให้เนี่ยให้ทะเบียนราษฎร์อย่างเงี้ย
โอ้โห
ทะเบียนราษฎร์รู้หมดนะพี่ไก่
ชื่อนามสกุลพ่อแม่พี่น้องเอ่ยเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่
โอ้ ยิบอะหรือมีเจ้าหน้าที่อีกคนนึงไปดูข้อมูลการจดทะเบียนธุรกิจการค้ากับกระทรวงพาณิชย์อะ
โอ้โห
มันก็บอกหมดเหมือนกันค่ะว่าธุรกิจทำอะไรมาบ้างทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ยังไงถึงขั้นเลือกได้เลยนะโอ้ยบริษัทนี้รวยไปดูความเคลื่อนไหวของบัญชีม้าปรากฏว่าเงินที่คุณหมอโอนเข้าไปเนี่ยนะคะมันถูกโอนส่งต่อไปเรื่อยๆแล้วมันไปมีบัญชีที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐ เป็นตำรวจยศพันตำรวจโทกับข้าราชการกระทรวงพาณิชย์
อืมอืม
เอ๊ะไปเกี่ยวข้องอะไรอ่ะตำรวจสงสัยคือยอดเงินที่โอนมันเยอะด้วยนะคะโยโอนเงินครั้งละ สองหมื่น อย่างเงี้ยคือวันหนึ่ง สองหมื่น บาทเฉลี่ยแล้วนะข้าราชการที่ประพฤติมิชอบสองคนนี้มีรายได้จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เดือนละ หกแสน แค่ขายข้อมูลให้
อืม
ตำรวจสงสัยละก็เลยเข้าระบบไปดูค่ะว่าสองคนนี้ พฤติกรรมการเข้าถึงข้อมูลในระบบเป็นยังไงปรากฏว่าโอ้โหเข้าถี่เชียว เข้าไปล้วงข้อมูลมาบ่อยมากอย่างคนแรกนี่นะคะคนที่ว่าเป็นตำรวจยศพันตำรวจโทเนี่ยคนนี้ทำหน้าที่ล้วงข้อมูลทะเบียนราษฎร์ให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ส่งมา ยกตัวอย่างเช่นสมมติแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรหาเหยื่อสุ่มโทรก่อน แล้วถ้าเกิดเหยื่อทำท่าทางเหมือนกับสงสัยเหมือนกับไม่เชื่อหรือไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มองแล้วว่าไม่น่าจะปิด job ง่าย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จะติดต่อมายังตำรวจยศพันตำรวจโทคนนี้ค่ะว่าให้ไปหาข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของเหยื่อมาสิ พอได้ข้อมูลทะเบียนราษฎร์มาโอ้โหคราวนี้เหยื่อเชื่อแล้วสิ
อืม
ก็มันรู้หมดเลยรู้ยิบทุกอย่างเลยอะค่ะก็เลยเหมือนกับเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์สำหรับตำรวจคนนี้นะคะแต่ละวันคาดว่าส่งข้อมูลให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยถึงสองร้อยคน คือเฉพาะ สองสาม เดือนเนี่ยค้นหาข้อมูลทะเบียนราษฎร์ไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยถึงหนึ่งพันหกร้อย รายชื่อ นี่ตำรวจนะส่วนอีกคนนึงนะคะเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์คนนี้มีหน้าที่ค้นหาข้อมูลการจดทะเบียนการค้าหรือตราธุรกิจของเหยื่อให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ก็เหมือนกันกับตำรวจอะค่ะก็คือพอมีข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจแล้วเนี่ยมันก็จะน่าเชื่อถือถูกไหมคะแต่อีกอย่างหนึ่งที่เจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์คนนี้ทำ คือ ไปส่องด้วย บริษัทไหนรวยบริษัทไหนเงินหมุนเวียนเยอะ บริษัทไหนทุนจดทะเบียนสูงๆก็จะชี้เป้าค่ะชี้เป้าให้แก๊งขอว่าเอาคนนี้สิเอาบริษัทนี้สิ เนี่ยค่ะค่าขายข้อมูลครั้งละ สองหมื่น อย่างที่บอกนะคะว่าเดือนหนึ่งเฉลี่ยมีรายได้เฉพาะการขายข้อมูลอ่ะ หกแสนบาท นี่แค่สองคนนี้นะคะที่ตำรวจชัดเจนแล้วว่าผิด สำหรับสองคนนี้เนี่ยตำรวจก็ดำเนินคดีละ ดำเนินคดีเรียบร้อยละแต่กำลังควานหาตัวอีกนะคะอาจจะมีคนรู้เห็นเป็นใจหรือว่าหาข้อมูลเพิ่ม กำลังขยายผลไปยังพนักงานธนาคารอยู่ โอ้โหเนี่ยค่ะ อาจจะพนักงานธนาคารอีกนะแต่เบื้องต้นตำรวจแล้วหนึ่งข้าราชการกระทรวงพาณิชย์อีกสอง แล้วมันยังไงไปรู้จักกับไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้ยังไงที่มอที่ไปกำลังขยายผลอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังต่อเลยนะคะว่าข้อมูลต่างๆที่ออกมาเนี่ยมันจะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์รองผบตรท่านก็บอกว่า เนี่ย ปฏิบัติการนี้คือปฏิบัติการเด็ดปีกมังกรทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปจับมาต้นเดือนตุลาคมจับผู้ต้องหาได้สิบหกรายบัญชีม้าเนี่ยแปดคนรวบรวมบัญชีม้าส่งต่อให้นายทุนชาวจีนหนึ่งและคนรวบรวมข้อมูลผู้เสียหายสอง สองที่ว่าเบื้องต้นก็คือตำรวจกับข้าราชการกระทรวงพาณิชย์นี่แหละค่ะ